นี้องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงแนะนำให้เรานึกถึงกฎ ธรรมดาไว้เป็นปกติว่าสภาพของชีวิตสิ่งที่มีชีวิตก็ตามไม่มีชีวิตก็ตามในโลกทั้งหมดล้วนเป็นอนิจจัง หาอะไรเที่ยงแท้ไม่ได้นะ เที่ยงแท้ไม่ได้นะมันเป็นทุกขังในเมื่อมันไม่เที่ยงมันก็มีความทุกข์อนัตตาในที่สุดมันก็สลายตัวไป ไม่มีอะไรยืนตัว เราจะไปเกาะโลกธรรมหมายถึงว่าเกาะชีวิตร่างกายของเรานี้ว่ามันเป็นของเรามันเป็นของเราก็ชื่อว่าเราก็โง่เต็มที ร่างกายนี้มันไม่ใช่ของเรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราร่างกายเป็นเพียงธาตุสี่ก็คือธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟ เข้ามาประกอบเป็นเรือนร่างชั่วคราวเหมือนกับบ้านพักของอาศัยชั่วคราวหรือว่าบ้านเช่าถ้ามันเป็นบ้านเช่ามันก็เก็บค่าเช่าแพงเกินไปเจ้าของบ้านก็คือกิเลสตัณหาอุปทานและอกุศลกรรมใดกรรมที่ดันให้มันเกิดอาศัยอยู่ในกายมันก็เก็บค่าเช่ามันมีความโหดร้ายมากเรามาอาศัยบ้านหลังนี้อยู่บ้านที่เต็มไปด้วยความทุกข์ต้องซ่อมแซมทุกวัน วันหนึ่งหนึ่งซ่อมหลายครั้งซ่อมด้วยอะไรบ้างล่ะซ่อมด้วยอาหารบริโภคนะถ้าไม่ซ่อมมันก็โรย นะมันก็รวนเรโยเยสร้างความทุกข์ให้เกิดกับเรา ให้อาหารบริโภคตลอดเวลาแล้วมันก็ยังไม่พอ บางครั้งมันก็ซัดโซมันก็โซซัดโซ